เห็นเป็นของเล่นนะเนี่ยเห็นเป็นของเล่นนะเนี่ยเดี๋ยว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  ก็จะสร้างให้เป็นครูนี่ไม่สนใจกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไม่ใช่ครูหนูไม่ใช่ครูหืม เพื่อนเต็มห้องบอกไม่ใช่ครู บ้า มึงมีลูกมีไม่มีหลานสอนบอกมึงสปึกตายมันแหก ให้เป็นกษัตริย์ก็เป็นได้ตัวสมมุติเอาแม่ แต่ประธานโทษสูติบัติมันสมมุติไม่ได้เด้อไปหาว่าเล่นเด้อ <laughs> คุณระเบียบยี่สิบสามข้ออยู่ไม่ครบหัวระวังไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าอยู่ครบหน้ากระดาษแล้วมันจะได้นะมันต้อง อยู่ไม่ครบหัวความหมายไหมหัวข้อมันยี่สิบสามหัวข้อเนี่ยคุณจำไม่ได้คุณพูดไม่ครบทุกหัวข้อบรรยายเนื้อเรื่องเดินกรไม่ครบยี่สิบสามกรก็จบเลย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องฟังให้มันมาก รอเทนกัชุดเก้าสิบห้าอยู่ โหลดประมาณ หกวันนั่นแหละต่อชุดหนึ่งอ่ะเพราะมันเยอะ